ตอนที่ สี่สิบ เตรียมปรับพื้นปูกระเบื้องและจบงานสีรอบแรกต้องดูอะไรบ้าง The Preim House รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านบึงลีหนองไข่น้ำหนึ่งทับหกแปดคุณสามารถดูได้ทุกขั้นตอนงานครับจนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จนะครับในส่วนของงานสีรอบแรกนะครับผมจะให้ทางช่างสีนะครับ skim coat ก่อนนะครับสองรอบนะครับแล้วก็ขัดผนังให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับทำการรองพื้นนะครับรองพื้นหนึ่งรอบนะครับจากนั้นทาสีจริงสองรอบนะครับสีจริงบางเบอร์เนี่ยอาจจะต้องทา สามถึงสี่ รอบนะอันนี้ก็ดูตาม สีแล้วกันนะครับคราวนี้นะครับพอเราทาสีจริงเนี่ยเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับช่างนะครับสังเกตดูนะทุกๆขั้นตอนงานนะครับแต่ละรอบนะครับเขาจะดูตำหนิงานตลอดถ้าคุณเห็นรอยนะบางทีทาสีจริงไปแล้วทำไมมีเหมือนรอยปูน skim บางๆนะครับนั่นคือการเก็บตำหนิงานครับอันนี้คือความใส่ใจนะครับในการทำงานไม่ใช่ว่าทาลูกเดียวเลยนะครับไม่ใช่คือถ้าเกิดเจอตำหนิงานเนี่ยครับต้องรีบเก็บนะครับรีบเก็บนะครับให้เรียบร้อยการเก็บเนี่ยก็คือเอาปูน skim เนี่ยแหละครับมาลูบบางๆนะครับเดี๋ยวรอมันแห้งขัดแล้วก็เอาสีมาทาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับบางจุดเนี่ยครับบางทีมันพลาดสายตาไปเนาะอาจจะแบบมีนูนบ้างต่ำบ้างอย่างเงี้ยครับเป็นรอยบ้างอย่างเงี้ยครับถ้าไม่เก็บเลยนะครับตำหนิงานตามผนังเนี่ยจะเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็คือความใส่ใจนะครับในการทำงานงานรอบแรกของงานสีก็ประมาณนี้ ในส่วนของการปูพื้นกระเบื้องนะครับมันมีวิธีการปรับพื้นนะครับหลายรูปแบบอันนี้คุณต้องคุยงานกันมาตั้งแต่แรกนะครับไม่ใช่ว่าสนใจแต่ราคากระเบื้องนะครับว่าได้ราคาตารางเมตรละเท่าไหร่เท่านั้นเท่านี้นะครับมันเป็นการตั้งต้นทุนไว้ของเขาแต่ว่าเทคนิคการปูกระเบื้องนะครับยี่ห้อปูนกาวต่างหากนะครับที่คุณต้องใส่ใจด้วยนะครับอย่างของผมนะครับเลือกใช้เทคนิคการปูกระเบื้องแบบว่าปรับพื้นด้วยคอนกรีตนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องด้วยปูนกาวนะครับซึ่งมันมีหลายหลากหลายวิธีนะผมยกตัวอย่างครับอย่างเช่นปรับพื้นด้วยปูนขุยหนูครับปูนเปียกเนี่ยเป็นต้นเนาะคุณก็ไปศึกษาหาดูเอานะครับคราวนี้ครับมาดูในส่วนของการปรับพื้นด้วยคอนกรีตนะครับจะทำงานค่อนข้างยากแล้วก็ค่าแรงก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นมากว่าเทคนิคอื่นๆนะครับก่อนอื่นเลยช่างนะครับจะหาระดับระดับตัวนี้ต้องดูวงกบประตูด้วยนะครับไม่ใช่ว่านึกอยากจะตั้งระดับอะไรก็ตั้งไปนะครับระดับเส้นแรกนะครับเส้นสีแดงๆที่เขาดีดเตาเอาไว้เนี่ยครับก็คือเป็นระดับจบงานปูกระเบื้องนะครับการทำระดับตัวนี้นะครับก็คือใช้ปูนซ้ายเนี่ยแหละครับจับเป็นสันขึ้นมาแล้วใช้ เซียม พี วี ซี นะครับกดลงไปนะครับแล้วก็ดึงเอ็นไว้แบบนี้นะครับเวลาเขาใช้สามเหลี่ยมนะครับปาดปูนนะครับเขาก็จะลูดตามตัวสันตรงนี้เลยนะครับหรือภาษาช่างอีก คำหนึ่งที่เขานิยมเรียกกันนะครับก็คือเป็นสันกระดูกงูนะครับต่อมาเส้นที่สองเส้นที่สองนะก็คือจบงานปูกระเบื้องนะครับพอคุณรีดปูนกาวไปปูกระเบื้องไปเนี่ยมันต้องจบที่เส้นสีแดงด้านบนตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นการเตรียมงานนะครับก่อนที่คุณจะเตรียมงานเนี่ยอย่าลืมอีกข้อหนึ่งครับการทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำงานตรงนี้นะครับประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ